ทำล้างถนนนะครับ เพื่อที่จะให้ถนนสะอาด เพราะว่า รถขนดินนะครับ มาเทพื้นดินให้เถ้าแก่เนาะนะครับ ทำลานจอดรถใหม่นะครับผม ก็จะทำทางขึ้นแล้วก็จะล้างนะครับ ล้างทางเข้านะครับ ให้สะอาดหน่อย เพราะว่าพวกดิน พวกเศษดิน พวกอะไรเนาะ เราต้องทำความสะอาดล้างก่อน ให้ไม่น่าเกลียด วันนี้แต่เช้าเลยนะครับ ลูกค้านะครับ รถเต็มลานด้านหน้าแล้วนะครับผม วันนี้ก็มีทีมงานเรานะครับ น้องแฟรงค์ แล้วก็ชาวเกาหลีนะครับ เพื่อนร่วมงานใหม่ แล้วก็พี่เล็ก แล้วก็เถ้าแก่นะครับผม นี่บรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะ ทำล้างถนนนะครับ เพื่อที่จะให้ถนนสะอาด เพราะว่า รถขนดินนะครับ มาเทพื้นดินให้เถ้าแก่เนาะนะครับ ทำลานจอดรถใหม่นะครับผม ก็จะทำทางขึ้นแล้วก็จะล้างนะครับ ล้างทางเข้านะครับ ให้สะอาดหน่อย เพราะว่าพวกดิน พวกเศษดิน พวกอะไรเนาะ เราต้องทำความสะอาดล้างก่อน ให้ไม่น่าเกลียด วันนี้แต่เช้าเลยนะครับ ลูกค้านะครับ รถเต็มลานด้านหน้าแล้วนะครับผม วันนี้ก็มีทีมงานเรานะครับ น้องแฟรงค์ แล้วก็ชาวเกาหลีนะครับ เพื่อนร่วมงานใหม่ แล้วก็พี่เล็ก แล้วก็เถ้าแก่นะครับผม นี่บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ ทำล้างถนนนะครับ เพื่อที่จะให้ถนนสะอาดเพราะว่า รถขนดินนะครับ มาเทพื้นดินให้เถ้าแก่เนาะนะครับ ทำลานจอดรถใหม่นะครับผม ก็จะทำทางขึ้นแล้วก็จะล้างนะครับ ล้างทางเข้านะครับให้สะอาดหน่อย เพราะว่าพวก ดินพวกเศษดินพวกอะไรเนาะเราต้องทำความสะอาดล้างก่อนให้ไม่น่าเกลียด ตอนนี้แต่เช้าเลยนะครับ ลูกค้านะครับรถเต็ม ลาน ด้านหน้าแล้วนะครับผม วันนี้ก็มีทีมงานเรานะครับน้องแฟรงค์ แล้วก็ชาวเกาหลีนะครับเพื่อนร่วมงานใหม่ แล้วก็ พี่เล็กแล้วก็เถ้าแก่นะครับผม นี่บรรยากาศ ตอนเช้าๆเนาะ ที่จอดรถสำรองนะครับผม พื้นที่นี้เพิ่งซื้อใหม่เนาะ เด้ สะดวกสบายนะครับ ข้างหน้าเต็มนะครับ ถ้าหน้าร้านเต็มก็สามารถมาตรงนี้ได้ หรือว่าจะไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ที่จอดรถเหมือนกัน เจ๊ใหญ่ก็มา <laughs> ไปไป ไปไปแล้ว ส่วนด้านหน้านะครับ เต็มไปหมดแล้วไม่มีที่จอดแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็5 โมงเช้านะครับผม 11นาฬิกา20 นาที เสร็จแล้วนะครับผม พอทำถนนทำอะไรเสร็จ ต้นไม้ก็มาพอดีเลย แล้วก็เอาลงจากรถนะครับผมแล้วก็มาใส่ชั้นใส่ชั้นเสร็จเราก็ มาติดป้ายราคาเนาะนะครับ มาติดสติ๊กเกอร์ราคา แต่ละชนิดแต่ละชนิดนะครับ ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เนาะ <coughs> ประมาณนี้นะครับผม ไม้เข้าเยอะนะครับ แล้วก็แป๊บเดียวก็หมดนะครับ ขายดีมากแล้วลูกค้าตอนนี้นะครับ อยู่ในร้านเราเนี่ยเดินกัน โอลหม่านเลยนะครับ ผมซื้อของซื้ออะไรติดไม้ติดมือกันทุกคนนะครับ น้องแฟง
จ๋า
เออ
สวัสดีครับ
เออ
ไม่มีคนซื้อคนเหรอ
<laughs>
บอกมันอยู่เฮียนมันก็บ่อยู่ดิเดี๋ยวนี้ ก็บอกแม่ให้อยู่
คุณหนาก็เตือนน้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกคนยานเด้อ ครับ
ลูกค้าวันนี้เยอะนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ ก็ ยกต้นไม้พาลูกค้าแหละ เลือกซื้อต้นไม้กันคึกคักเลย
아버지! 아버지!
อาบูจี้ <laughs> อาบูจี้ที่
เงินป้อนแล้วนะ
เออ
โอ้โหพี่กับพ่อนั่นเลยพ่อเรา
เนี่ยหมู
아, 이런 데서 증거를 남겨야지.
เนี่ย สำหรับที่นี่แถวๆเฮาส์ใหม่เรานะครับ สวนป่า สวนป่าเราจะมี ที่ให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปเนาะนะครับรองรับให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปเนี่ยเราทำนะครับที่นั่งที่ถ่ายรูปนะครับ มีฤาษีผสมสวยๆนะครับ ผม เพื่อสร้างให้มีสีสันเวลาถ่ายรูปออกมาจะได้สวยงาม นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผม อากาศนะครับก็ดีเนาะ อากาศจะเข้าสู่ ฤดูร้อนนะครับ ผมลูกค้าก็หนาแน่นเหมือนเดิม มาอีกแล้วมาอีกคันหนึ่ง เนี่ยรถ ใส่ต้นไม้เรา
잠시만요.
อัปเดตนะครับบรรยากาศนะครับ การซื้อหาต้นไม้นะครับ ในสวนเรา ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้ดู นะครับ ความนิยมนะครับ ความสนใจเอาใจใส่ หรือว่าความนิยมแล้วกันนะครับ ความนิยมของชาวเกาหลีนะครับ ว่า ต้นไม้เนี่ยสำคัญขนาดไหนนะครับ ขายดีมากเลย อันนี้ก็ราคา ที่เท่าไหร่อ่ะ ราคาอยู่ที่เป็นเงินไทยเราก็500นะครับ ไม่ใช่500ป้ายผิด600นะครับ600นิดๆ600นิดๆนะครับผมเป็นไม้ที่ เขาทำด้วยตอเนาะนะครับ แล้วอีกหน่อยก็จะเป็นดอก นะครับ เนี่ยแก้วสารพัดนึกนะครับผมก็ขายดีเหมือนกัน เออไม่ใช่สายโกนิมานะครับ โกนิมาขายดีมากเลย ก็จะประมาณนี้ ราคา100 กว่าบาท ทั้งหมดเนี่ยครับ100นะครับ100 ถึง 200 บาทเนาะ นี่120 บาท ดอกชบาก็ขายดี ราคาหลักร้อยนะครับผมไม้ราคาหลักร้อย เนี่ยไม้มงคลเราก็เยอะเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็น แก้ว คล้ายๆหอมคล้ายๆมะลิเลย อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ราคาไม่ ตัวนี้300นะครับผม ทางละ300เนี่ยอย่างพวกคล้าเนี่ยนะครับคล้านี่สวยมากเลย นะครับ300ทางละ300นะครับผม สวยมาก อย่างพี่เลียนี้ อย่างพี่เลียนะครับพี่เลียก็120 130 บาทประมาณนี้ นะครับราคาหลักร้อยทั้งนั้นเลย เนี่ยเกี่ยวกับพวกต้นไม้มงคลนะครับวาสนา หรือ อันนี้ก็ถางละ300หลัก300หมดเลย นะครับผม ซึ่งราคานะครับก็จะดีกว่า ที่ไทยเรานะครับผมซึ่งค่าเงินเนาะ ค่าเงินเขาจะดีกว่าเรา นะครับการซื้อขายในต้นไม้ถ้าใคร มีโอกาสนะครับเปิด มีหุ้นส่วนนะครับขายไม้ประดับ นะครับอยู่ในเกาหลีใต้นะรวยแน่ๆเลยนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ จากราคาแบบถูกๆที่ไทยนะครับแต่ก็เป็น ค่านะครับหรือว่าเป็นราคานะครับที่เกาหลีนะ ไม้ดอกไม้ประดับที่ว่าชาวไทยที่คนไทยว่า ถูกๆนะครับดอก กระถางละ10 บาท20 บาทอย่างเงี้ย นะครับแต่ที่เกาหลีนั่น ราคาละ100 บาทขึ้นไปนะครับ100เริ่มต้นที่100 บาทขึ้นไปนั่นแหละนะครับ อย่างนี้ก็อย่างน้องแฟรงค์ถือนี่คือว่า300ขึ้นไปนะครับไม้แขวน300หรือ600ก็ไม่รู้นี่พี่เล็ก600ป่ะ เนี่ยกระถางนี่600เนาะ เนี่ย600 บาทขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับผมที่ไทยเราแค่100 200เองนะ ให้ดูความแตกต่างนะครับไม้ นะครับในสวนเรา นะครับ ในเกาหลีเนาะนะครับราคาแตกต่างจากที่ไทยมากนะครับ ราคาแพงกว่าที่ไทยนะครับผม ดูชั้นบน นะครับชั้นบนเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยววันจันทร์ต้นไม้ก็มาอีก วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับจะเต็มสูบเลยเต็มที่เลยนะครับผมลูกค้า มาเพียบ เดี๋ยวมาดู Black Magic นะครับ Black Magic เนี่ยนะครับ ถ้ามาซื้อที่ร้านเนาะ ก็กระถางละ700นะครับผม ตกกระถางละ700นะครับกระถางหนึ่งจะมีต้นหนึ่งนะครับลุงเกษตรแยกแค่ต้นเดียวเอง เนี่ย Black Magic นะครับกระถางละ700แล้วก็ จะเป็น พวก บัวนะครับบัวสี เนี่ยกระถางละ300นะครับ300 300นิดๆนะ340 350ประมาณนี้นะครับผม บัวแคระบัวอะไรสวยๆเนี่ยครับบัวสีบัว ขายดีเหมือนกันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยกระถางละ600-700 900นะครับแพงมากนะครับที่ไทยเราก็ ราคาแบบเบาๆนะครับถูกๆเนี่ยไปดูไม้อวบน้ำแล้วไม้อวบน้ำก็ทุกกระถางนะครับ กระถางไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับก็ราคาละ กระถางละ35 บาทถ้ามาซื้อที่ร้านเนาะ นะครับ นอกจากนี้นะครับก่อนจะเข้ามาถึงร้านเรานะครับผม ก่อนจะเข้าในร้านเนาะนะครับ ก็จะมีการ เครื่องนะครับ เครื่องตรวจ นะครับผม โควิดนะ จะมีพนักงานนะครับ บริการอยู่ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำในการ สแกนนะครับผม นั่น รออะไรกันสาวๆ พักก่อนนะคะ พักก่อน จะมาอีกคันนึงใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ พี่เล็กมาอีกคันนึงเหรอ
잘 안 만나요.
โอ้ เถ้าแก่ ท่านประธานใหญ่ รถเต็มหมดนะครับ ใช้พรม รองพื้นแล้วก็น้ำรดสักหน่อย ใช้พรมอย่างดี ตัดใจแอนมานะครับ ด่างๆ เทพๆ สวยๆ เกษตรล่อรากไว้เรียบร้อยนะครับผม จะนำมาปลูกเนาะ รากฟูนะครับ ฟูสีขาว ถือว่าสมบูรณ์นะครับ พร้อมปลูกได้เลย นะครับ ก่อนที่เราจะปลูกเราก็ต้อง ทาปูนแดงก่อนเนาะ แต่ว่าที่สวนเราไม่มีปูนแดง มันจะมีตัวยาตัวนี้ อ๋อ 힘들어. 파이팅, 파이팅. 형님. 파이팅, 파이팅. <laughs> 형님 นะครับ 힘들어. 파이팅, 파이팅. 수고님 많아요.
ได้ยินมานี่ได้ยินมาหน่าอีก ก็ น้องแฟรงก์ก็จะปลูก
루틴 파우더. 루틴 파우더.
เด้
뿌리.
ชัวร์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 อยู่
아, 집에 있어.
เนี่ย
집에 있어.
อ๋อ
อยู่บ้านเรามีแล้วบ่
นี่ก็ ไว้พิเศษเราสวยๆนั่นนะครับผม
화이트. 팔라디움?
เด้เด้
화이트.
เด้ไว้ น้องแฟรงก์ก็ปลูกปลีกนกนะครับผมหลังจากที่ เราชำไว้เนาะเราตัดชำแล้วก็ห่อด้วยสแฟกนัมมอสนะครับเรานำไปอบแล้วก็พวกระบบรากพวกอะไรมันก็ขึ้นมาดีนะครับ ก็พร้อมที่จะปลูก นะครับที่จริง พร้อมนานแล้วแหละ แต่เราไม่มีเวลานะน้องแฟรงค์งานเรามันเยอะเยอะมากนะครับ พอซื้อนกมาแล้วก็ลูกค้านะครับ ผมมาถ่ายรูปมาดูเนาะนะครับ ก็นกน่ารักเนาะน่าหงส์หยก เถ้าแก่ก็สั่งให้ไปซื้ออีกนะครับ10ตัวจะทำกรงใหญ่ ว่าสวยนะครับผม น้องแหม่มน้องเมย์ ก็ชำ ตอนนี้นะครับ เวลาเราก็5 โมงนะครับ 17:34 นาที นะครับจะเลิกงานแล้วนะครับ แต่ลูกค้ายังเพียบนะครับ ลูกค้ายังเยอะเหมือนเดิม ไม่รู้จะได้ปิดร้านตอนไหนก็ไม่รู้ เพราะว่าลูกค้ายังรอปลูก นะครับ หลายคน
유튜버. 팽은 안 해?
เฮ็ดซีโอเขากัน
됐어? 한편?
ซีโอแล้ว
คนยังหนาแน่นอยู่เลยนะครับ ต้นไม้เบาบางเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกนะครับ นั่นแหละพี่ <laughs> หมุนไอ้ปุ้ยวะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ หนุ่มเกษตรไป ตัด มอนเตล่าใจอันก่อนนะครับ ตัดเตือนไว้แล้วก็ระบบรากอะไรสมบูรณ์ดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตบรรยากาศนะครับ ภายในสวนเรานะครับ ให้พี่ๆเพื่อนได้ดูได้ชมกันนะครับผม สวนดอกไม้ในเกาหลีใต้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับ สวนธรรมชาติของเรานะครับผมสวัสดีครับ